สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Galaxy-Tricks อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทุกๆคนเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนเจ้า BYD ATTO ทรี กันนะครับ ใบปัดน้ำฝน BYD ATTO ทรี เนี่ยครับ มันจะมีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นนิดนึงก็คือว่าตัวก้านใบปัดน้ำฝนเนี่ยครับ ตัวก้านมันจะถูกซ่อนลงไปใต้ฝากระโปรงนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะยกตัวก้านใบปัดน้ำฝนขึ้นมาตรงๆได้ มันจะไปกระแทกกับฝากระโปรงเห็นไหมครับ เนี่ยครับ อ่า เพราะฉะนั้นวิธีทำจะทำยังไง อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ ขั้นแรกทุกคนต้องเข้าไปที่ตัวรถก่อนนะครับ เพื่อไปเปิดโหมด Overhaul นะครับ ให้ตัวรถเนี่ยมันสามารถยกก้านใบปัดน้ำฝนได้นะครับ วิธีทำก็คือกด start หนึ่งครั้งให้จอกลางติดขึ้นมานะครับ โอเค อ่า เมื่อจอกลางติดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราไปที่เมนูรูปรถตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วเลือกเมนูล่างสุดครับ ไปที่ Overhaul นะครับ โอเค เห็นเมนูนี้ไหมครับ Wiper in Service Position นะครับ เรากดเปิด เดี๋ยวดูนะฮะ พอผมกดเปิดปุ๊บ ตัวก้านปัดน้ำฝนจะยกขึ้นมาเองทันทีครับ กด นี่ครับ มันจะยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมื่อก้านใบปัดน้ำฝนยกขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถที่จะดับเครื่องไปได้เลยครับ โอเค อ่ะ ทีนี้เราออกไปดูที่ก้านปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝนข้างนอกกันนะครับ นี่ครับ เมื่อก้านปัดน้ำฝนยกขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวก้านก็จะไม่ติดกับฝากระโปรงแล้วนะครับ ทั้งสองข้าง เห็นไหมฮะ เราก็สามารถที่จะจับเจ้าก้านเนี่ยพับออกมาในลักษณะนี้ได้แล้วครับ เห็นไหมฮะ อ่า ทีนี้วิธีเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนเนี่ย ให้ดูตรงตัวก้านครับ มันจะมีสลักสี่เหลี่ยมอยู่ อ่ะ มองเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูท่านี้ นี่ครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่จะจะมีสลักสี่เหลี่ยมตรงนี้อยู่นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ วิธีการทำ เล็งไปที่สลักสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ แล้วก็ใช้นิ้วครับ กดลงไปเลยครับ ง่ายๆครับ กดลงไปเลย แล้วก็ดันขึ้น ตัวสลักหัวของก้านใบปัดน้ำฝนมันจะโผล่ขึ้นมาครับ ให้เราทำการยกขึ้นได้เลยครับ นี่ครับ ก็จะหลุดออกมาลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นะฮะ เมื่อใช้ใบปัดน้ำฝนไปสักระยะหนึ่งนะครับ เมื่อมันหมดอายุ เมื่อมันแข็ง ก็ใช้วิธีนี้ในการเปลี่ยนนะครับ ซื้อก้านใหม่มานะครับ สังเกตตรงสลักให้ดีนะครับ เราก็นำมันกลับสอดเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็กดลงให้ลงล็อก เรียบร้อยแล้วครับ ลงล็อกเรียบร้อยนะครับ ทำสองข้างเหมือนกันครับ เราก็สามารถวางก้านใบปัดน้ำฝนกลับลงไปที่ตัวรถนะครับ ทีนี้วิธีที่จะทำให้ตัวก้านปัดน้ำฝนกลับลงไปอยู่ตำแหน่งเดิม เราก็ใช้วิธีการสตาร์ทรถนะครับ แบบเดียวกันครับ ตอนเราเริ่มนะครับ อ่ะนี่ครับ พอผมกดสตาร์ทรถปุ๊บตัวก้านปัดน้ำฝน มันก็จะพับกลับลงไปจุดเดิมนะครับหนึ่งสองสามครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ กระบวนการเปลี่ยนก้านใบปัดน้ำฝนครับ ขอบคุณที่ติดตามครับช่อง Galaxy-Tricks ครับ เทคนิคการเรียนรู้จากการใช้รถของผมเอง แล้วก็นำมาบอกต่อๆกันนะครับ หากมีอะไรเพิ่มเติม หากมีอะไรใหม่ๆ จะนำมาบอกกันอีกเรื่อยๆนะครับ จะนำคลิปมาฝากกันเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ชื่นชอบกดติดตามกันไว้ได้ครับ จะมีคลิปมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ